ขณะนี้เราพับกันที่บันไดมันพับไม่ได้นะพับแบบบันไดพับไม่ได้นะ หลักอานเนี่ย บอกเลยนะว่าสองชั้นนะเพื่อน เราเก็บหลักอานก่อนเลยจ้ะเราเก็บแผ่น เก้าสิบองศาเลยค่ะ นะคอก็กดลงนิดนึง กด safety แล้วเก็บตัวนี้เลยนะคะเข้าจุดพับ หลังจากนั้นเราปลดล็อกตัวนี้ค่ะตัว safety อยู่ด้านใต้ท้องเฟรมแล้วกดตัวตัวนี้ลงไปนี่ ลงไปเลยจุดพับเห็นไหมคะเห็นแม่เหล็กนี่ไหมฝั่งฝั่งทางด้านหลังก็มีแม่เหล็กนะยกตัวนี้ขึ้นค่ะดูซิจะ easy หรือ easy ง่ายๆมันแค่เรียกแค่ว่า easy เลยนะคะหนึ่งสองสามปึ๊บ เนยเนยเล่นอะไรอยู่อ่ะ เนยไม่เล่นค่ะเนยพับจักรยานรุ่น easy อยู่ค่ะ เนี่ยเอาเข้าแม่เหล็กแล้วหน้าตา easy จะพับแล้วเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อน